สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับครูสุวัฒน์นะครับ วันนี้เป็นนักเรียนม .สี่ นะครับ เป็นนักเรียนม .สี่ ที่เรียนหนังสือ New World นะครับ ที่เรียนหนังสือ New World นะครับ เราจะมาดูไวยาไวยากรณ์กันนะครับเราจะมาทำความเข้าใจไวยากรณ์กัน นักเรียนครับ นักเรียนอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ นักเรียนกดจอยเพื่อสมัครสมาชิกจะได้เข้าชมนะครับในมุมมองที่ต่างกันออกไปนะครับ อย่าลืมกดสมัครสมาชิกด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตามให้ด้วยกดแชร์ให้ด้วยนะครับ มีการแชร์เพื่อที่จะเอาเพื่อนๆจะได้มาดูด้วยกันเยอะๆนะครับ เราจะมาเริ่มดูไวยากรณ์ unit ที่ แปด เริ่มนะครับ
วันนี้มาดูไวยากรณ์นะครับ ไวยากรณ์นี้เป็นเรื่อง tense นะครับ present perfect present perfect นะครับ ที่ใช้คำว่า yet already แล้วก็ just นะครับ yet already แล้วก็ just นะครับ Yet ตัวนี้นะครับ แปลว่าแล้วหรือยังนะครับ ใช้กับประโยคคำถามนะครับคำถามกับปฏิเสธนะครับ already แปลว่าแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยทำแล้วนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อย แปลว่าทำทำแล้วนะครับ just แปลว่าเพิ่งจะนะครับ อันนี้เป็นคำที่ใช้ใน present perfect นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในว่าเป็นยังไงนะครับ นั่นเลยครับ present perfect มีโครงสร้างที่กริยาก็คือ have หรือ has บวก verb ช่อง สาม นะครับครูเขียนตรงนี้กันแล้วกันนะครับ จะมี subject บวก have หรือ has อันนี้แล้วแต่ประธานนะครับ จะตามด้วย verb ช่อง สาม นะครับ และตามด้วยส่วนขยายอื่นๆนะครับ ซึ่งอื่นๆที่เราจะเรียนวันนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ตรงท้ายหรือตรงหรือตรงกลางตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในนะครับ มาดูอันแรกเขาบอกว่า yet and already นะครับนะครับคำว่า yet กับ already ครับเขาบอกว่า yet is used to talk about things you expect to happen นะ expect to happen ครับ คาดหวังว่าจะเกิดขึ้นนะครับ ใช้ yet แล้วหรือยังนั่นเองนะครับ ส่วน already already describe things that have happened already นี่ใช้กับเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาบอกว่า often sooner than expected มันเร็วกว่าที่คาดไว้นะครับ มันเกิดขึ้นแล้วเร็วกว่าที่คาดไว้นะครับ ส่วนคำว่า yet ใช้กับคำถามคำถามประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธนะครับ และเขาบอกว่าให้ใช้ uh, already already in the affirmative ใช้ already กับประโยคบอกเล่าเขียนข้างบนแล้วนะครับ อันนี้บอกเอ้ย uh, already ใช้กับบอกเล่า yet ใช้กับคำถามและปฏิเสธนะครับ อันนี้คำถาม ใช้กับคำถามและปฏิเสธนะครับเขาบอกว่ายกตัวอย่างครับ Have you been to the new mall yet นะครับ คุณไปห้างใหม่แล้วหรือยังอ่าแล้วหรือยัง คุณไปห้างใหม่แล้วหรือยัง แสดงว่ามีห้างเปิดใหม่นะครับ new mall No ยังยัง I haven't been there yet นะฮะนี่ประโยคปฏิเสธใช่ไหมครับ อันบนนี้เป็นประโยคคำถาม อันนี้ปฏิเสธก็ใช้ yet No I haven't been there yet ไม่เลย ฉันยังไม่ได้ไปเลยนะครับอันนี้ตอบแบบปฏิเสธมาดูตอบแบบตอบรับบ้าง Yes แสดงว่าไปมาแล้วนะครับ Yes I have already been there เอ้ย ฉันไปมาแล้ว ฉันไปมาแล้วนะครับ นั่นเลยครับ already นี้ใช้ตรงไหนครับเนี่ย วางไว้หลังหน้า verb แท้หลัง verb ช่วยนะครับ นี่ verb ช่วยนะครับ อันนี้ verb แท้ครับ หน้า verb แท้หลัง verb ช่วยครับ already วางไว้หน้า verb แท้หลัง verb ช่วยนะครับ ความจริง already นี้วางไว้ท้ายประโยคก็ได้นะครับ มาดูคำว่า just ครับ just แปลว่าเพิ่งจะนะครับ เพิ่งจะอะไรครับ present perfect นี้ใช้กับ just ได้นะครับ just แปลว่าเพิ่งจะนะครับ mean a short time ago แปลว่าเพิ่งเอ่อเมื่อกี้นี้ที่ผ่านมานะครับ ก็คือเพิ่งจะนั่นเองนะครับ Vicky has just left Vicky เพิ่งไปเนี่ย She left her desk five minutes ago นะเพิ่งเพิ่งออกจากโต๊ะไป ห้า นาทีนี้เอง แสดงว่าเพิ่งไปนะครับ เป็นอดีตที่อยู่ใกล้ปัจจุบันนะครับ เป็นอดีตที่อยู่ใกล้ปัจจุบันนะครับ present perfect นะครับ ข้างล่างเขาอธิบายไว้ว่า note already and just usually come between มาระหว่างครับ have และ verb ช่อง สาม แสดงว่ามันอยู่หน้า verb แท้หลัง verb ช่วยครับ Past participle ก็คือ verb ช่องสามนะครับ have และ verb ช่องสามเพราะฉะนั้นมันอยู่ตรงกลางนะครับ already กับ just จะวางไว้ตรงนี้นะครับนะครับนี่คือวิธีใช้ present perfect กับคำว่า yet already กับ just นะครับ คิดว่าคงพอได้ เดี๋ยวลองเราลองไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะครับ และเสร็จแล้วถ้าเกิดมีปัญหาอะไรก็ ลองวนกลับมาดูอีกรอบได้นะครับ ครูขอผ่านหน้านี้นะครับครูผ่านไวยากรณ์นะครับ
โอเคครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียน ครูหวังว่า ไวยากรณ์คง สนุกสำหรับนักเรียนนะครับ ตัดมาให้ดูเฉพาะไวยากรณ์เพื่อที่นักเรียนจะได้ทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ต้องไปหานะครับ นักเรียนครับนักเรียนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ บอกเพื่อนๆด้วยว่ามีการทำ YouTube ชุดนี้เกิดขึ้นนะครับ บอกให้มาติดตามช่องของครูเยอะๆนะครับ